พี่มาลาดยาวต้องเจอตีน
เฮ้ยบุ๋มบิ๋มมีปัญหาใครวะเนี่ยเดี๋ยวพี่ช่วยเคลียร์
ไม่หนูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น วันนี้หนูจะพาพี่ไปร้านมาลาดยาวต้องเจอตีน
อ๋อ พี่ก็นึกว่าไปมีเรื่องกับใคร
ไม่มีเดี๋ยวพาไปดูว่าเจอตีนแบบไหนไปเลยไป
ไป เนี่ยเหรอร้านเนี้ยเหรอมาแล้วต้องเจอตีนมา
ไปเดี๋ยวพาไปลอง สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับพี่แจ็คแล้วนะคะเป็นเจ้าของร้านมาลาดยาวต้องเจอตีน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ ครับสวัสดีครับ ถูกต้องฮะตีนไก่นะครับไม่ใช่ตีนเจ้าของร้านนะครับเออ
โอ้ ตีนไก่ไม่ให้ตีนเจ้าของร้าน พี่แจ็คคะ
ครับ
ทำไมต้องชื่อร้านว่ามาลาดยาวต้องเจอตีนคะพี่
อ๋อตอนแรกมันเป็นชื่อแม่ก่อนเห็นไหมครับพอเป็นเจพักแล้วทีเนี้ย
อ๋อ
พอมาเป็นรุ่นพี่ทำให้พี่เฮ้ยมันยัง
มันยังไม่เก่าพอ
มัน ยังไม่ใช่ไงแบบว่าเฮ้ยแบบว่าถ้ามาที่นี่ปุ๊บมันต้องอะไรที่แบบสะดุด
อ๋อ อื
ถูกต้องใช่ไหมเราก็แบบว่าเฮ้ยมาลาดยาวและบ้านเราขายก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่แล้วก็เฮ้ยตีนเป็นอะไรที่แบบเจ๋งสุดแล้วไงความคิดอะครับแล้วแบบดูกวนๆดี
ม ตีนี้แหละ แล้วคือพอใช้ชื่อนี้ปั๊บเป็นยังไงคะพี่
ก็โอเคดีนะฮาดีนะมีคุณมาขอถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับอ่าฮะ
โอเค อ๋อพี่แจ๊คขาเราเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ครับ เออถ้าเป็นรุ่นแม่ก็20 ปีแต่พี่
20 ปี
มาทำต่อจากแม่ตอนนี้ก็5 ปี
ร้านเราเนี่ยทีเด็ดก็คือเป็นตีนไก่โอ
ก็ตีนที่ร้านเราละลายในปากไม่ละลายในมือครับ
้ อ๋อ
ครับผม
อยากให้แนะนำเมนูที่แบบว่าเด็ดๆแล้วลูกค้าชอบสั่งกันเยอะ
ก็ที่ร้านเราจะต้องมาที่นี่ก็ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำตกน้องหมูเคยกินไหมฮะก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำตก
อืม ไม่เคยเลยค่ะพี่
น้ำตกที่ร้านเราจะแบบจะหอมสมุนไพรนะครับถ้าหลักๆเลยที่มาก็จะเป็นตีนทานเล่นแล้วก็อันนี้แนะนำครับแซ่บแห้งครับ
อืม แซ่บแห้ง
เป็นแบบลวกกิ้งรวมๆแล้วก็แบบแซ่บๆอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ อันนี้นี่เป็นร้านแรกเพราะว่าตั้งแต่น้ำตกบ้างแซ่บแห้งบ้างกินเล่นบ้างอันนี้หนูไม่เคยเจอเลย
ใช่ อ่ะฮะจริงๆมันมีทั้งน้ำตกและน้ำใสใช่ไหมครับมันมีทั้งน้ำตกและน้ำใสบางคนไม่ชอบกินน้ำตกไง
อ่าใช่ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ร้านเราจะเป็นรสชาติแบบจัดจ้านถ้าใครไม่ชอบเผ็ดไม่ชอบอะไรเงี้ยบอกเราได้
อืม พี่แจขาถ้าเกิดวันนี้คนดูเขาแบบติดใจอยากจะไปที่ร้านตามมาได้ยังไงบ้างคะขอให้พี่แจ็คฝากหน่อยค่ะ
ครับ อือฮึ ที่ ที่ร้านเราก็มาง่ายมาที่ลาดยาวเลยนะครับเอาง่ายๆมาถามเลยว่ามาลาดยาวต้องเจอตีนตรงไหนฮะ
อ่าค่ะ
ร้านเราจะเปิดตั้งแต่7 โมงแล้วก็ถึงบ่ายสองจริงๆอะอยากให้ลูกค้าโทรมาสั่งจองล่วงหน้าก่อนนะครับเพราะว่าร้านเราจะหมด
โอ้ลูกค้าเยอะ
ใช่ใช่ใช่เกรงใจลูกค้าที่มาไกลๆอะครับก็เลยแบบว่าอยากให้โทรสั่งจองล่วงหน้าแล้วเราจะเก็บสินค้าไว้ให้อะครับ
ค่ะ
ครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะร้านคือมาลาดยาวต้องเจอตีน ฝากร้านกับฟอร์ดเอฟนครสวรรค์ริมปิงค่ะและรอบหน้าเราจะพาคุณไปที่ไหนสามารถติดตามกันได้ที่เพจนะคะฟอร์ดเอฟนครสวรรค์ริมปิง
ฟอร์ดเอฟนครสวรรค์ริมปิง